อยู่นี่เหรอ โอ้ยมองไม่เห็น เฮียเป็นคนมองการไกล
ขอเฮียเหรียญ เฮียยี่คนเดียวพี่เฟยที่รักมายืนเคียงข้างให้ดูแสงหน่อยได้ไหมอ่ะ
เป็นไงครับ
อยู่นี่เหรอ โอ้ยมองไม่เห็น เฮียเป็นคนมองการไกล
ขอเฮียเหรียญ เฮียยี่คนเดียวพี่เฟยที่รักมายืนเคียงข้างให้ดูแสงหน่อยได้ไหมอ่ะ
เป็นไงครับ
บาโบ